สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาเช้าๆ ตอนนี้ประมาณ 6:30 7 โมงแล้วนะ หนาวหนาวสุดยอดเลยครับ หนาวมากๆ อันนี้มาอยู่กับแปลงกระถินนะครับ ตามมาให้ดู เพิ่งให้น้ำไปนะครับ ปล่อยเมื่อคืนประมาณ5 ทุ่มนะ ประมาณ5 ทุ่มนะครับ เนี่ยดูดิ ข้าวโพดก็ อย่างที่เห็นนะครับ กี่วันเนาะกำลังนึก ประมาณ45 46วันนะครับเนี่ย นะข้างหลังก็ เห็นอย่างนี้ไหม เนี่ยโซนเนี้ยนะครับ เป็นโซนที่ ทดลองนะโซนทดลอง ครับ ทดลองยังไงก็ทดลองปุ๋ยครับต่างชนิดกันนะรองพื้น ใช้ต่างชนิดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนั้นละนะครับเนี่ยดูข้างหลังดวงหลัง นึกสภาพนะครับว่า อันนี้ไม่เคยใช้ยูเรียเลยนะครับไม่เคยใช้เลยนะ แล้วนึกสภาพว่าถ้าเกิดเราใช้ยูเรียมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็สูงแข่งโตผิดปกติสูงไปเรื่อยๆนะครับ ป่านี้นี่ ท่วมไปเลยนะครับท่วมยื่นมือไปเลยมันไม่ได้นะครับ อันนี้ดอกโผล่แล้วนะดอกเริ่มออกแล้วนะครับ45วันเนี่ย ไอ แกนเริ่มออกแล้วนะ ถ้าคำดูตรงที่ยอด มันจะมีดอกแล้วนะ มีดอกแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครทำได้อย่างเงี้ยนะ45วันเนี่ยอยู่ประมาณ180เซนนะครับ ปลายยอดนะ ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าผ่านแล้ว ถ้าทำได้ทั้งไร่ก็ได้เกินเกวียนแน่นอนนะครับเกินเกวียนแน่นอน แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับดูปัจจัยด้วยต้นมันใหญ่ไหมมันอวบไหมนะครับถ้าต้นเล็กหลิม ระยะไม่ได้นะครับ แล้วอย่างนั้นมันจะได้ไหมนะครับ มันก็ไม่ได้ถูกไหมครับ อันนี้นัดโดนมาเขาก็ไม่มานะครับ <coughs> นัดโดนมาแต่ก็ไม่มานะ ยังไม่มานะครับนัดไว้ 4-5 วันแต่ก็เอาเถอะ นะครับ เรา ฉีดเองไม่ได้เนาะ โอ้ยใครจะฉีดครับอย่างเงี้ย สูงเท่านี้แล้วใครจะฉีด ไม่มีทาง ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงนะครับ อันนี้เพิ่งดับเครื่องนะครับเนี่ย เพิ่งดับเครื่องนะน้ำยังเจิงอยู่เลย ก็ขังนิดหน่อยชื้นนิดหน่อยนะครับ ผมให้ทีผมก็ให้อิ่มเลยนะ อันนี้คือต้นใหญ่แล้วอ่ะ เราให้ทีก็คือให้อิ่มไปเลยนะครับเนี่ย ให้นองท่วมไปเลย นะไม่ใช่ว่า ให้ หลอมๆแหลมๆไม่ใช่นะครับ ให้ทีก็ท่วมไปเลยนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันไม่พอมันก็ไม่โตถูกไหม ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ นะประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ก็ ใช้ได้ นะครับ ข้างหน้าข้างนอกข้างใน ต้นทั้ง ข้างนอกข้างถนนนะครับแล้วก็ข้างในกลางใจกลางแปลงนะครับต้นเท่ากันนะ ใครอยากมาก็มาดูได้นะครับมาดูได้ ตอนนี้ผมก็เอาสายเนี่ยวางไว้ใน โคนต้นนะครับ เพราะอะไร วางไว้กลางมันเดินยากครับมันเดินใส่ปุ๋ยยาก คนงานเหยียบครับผมปรากฏว่าคนงานเหยียบ แต่ก็ ถือว่า ก็พอได้นะครับ แปลงนี้ก็ไม่ได้อัดปุ๋ยเต็มที่ มันก็อยู่ในการทดลองนะครับว่าปุ๋ยแค่นี้สูตรนี้แค่ไหนแล้วรอบหน้าได้แค่ไหน ใส่เหมือนเดิมมันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ หรือลดปริมาณลงได้หรือเพิ่มมันต้องเพิ่มปริมาณลงทุกรอบที่เราใส่ อย่างนั้นเรามาผิดทางนะครับ มาผิดทางนะครับ ระยะเวลาในการใส่ปุ๋ยสำคัญมากปริมาณสูตรสำคัญสุดๆทีนี้เราก็ต้องมามองว่าข้าวโพดเรามัน แบบไหนแล้วนะ30วันมันสมควรจะต้องเป็นแบบไหนอาทิตย์หนึ่งความ เป็นแบบไหนนะครับ40วันเป็นยังไง50วันเป็นยังไง60 80วันเนี่ยให้มันพ้น60วันเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับเราต้องดูข้าวโพดให้เป็นนะไม่ใช่ว่า40วันแล้วยัง ไม่พ้นเอวอย่างนั้นยังไม่เลยหัวเข่ามันก็ไม่ไหวนะครับ ทีนี้สูตรปุ๋ย ในการใช้นะครับ มีให้เลือก นะอยู่5ตัวเลือกนะครับ1ก็คือ46 2 21 3 16 88นะครับ4สูตรเสมอ15หรือ16ก็ได้5ก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ สามารถกินได้ มีสารอาหารให้ข้าวโพดกินได้ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดยันเกี่ยวนะครับยันเขาไม่ต้องการอาหารนะเราจะต้องทำอย่างนั้น ถ้าเราใส่ยูเรีย นะ เขียวครับ นะมันจะกระตุ้นให้ข้าวโพดเนี่ย โตเร็วผิดปกตินะครับ ถ้าดินสมบูรณ์ ถ้าดินไม่สมบูรณ์ สมมติในนา โตไม่ค่อยโตต้องใช้ยูเรียแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดบนไร่หรือดินของคุณดีคุณอัดปุ๋ยมันแต่แรกคุณใส่รองพื้นดีอะไรดีหมด คุณไม่จำเป็นจะต้องใส่ยูเรียนะครับ นะ พอรอบสุดท้าย ต้นข้าวโพดของคุณไม่ค่อยเขียวนะหรือมันขาดสารอาหารคุณมองออกครับ ถ้าคุณไม่ขาดน้ำนะ คุณใส่สูตรเสมอครับ หรือต้นทุนสมบูรณ์ดีคุณใส่21หรือ16 88แค่นั้นเองครับ นะ มันมีไม่ยาก มันมีไม่เยอะนะครับสูตรปุ๋ยเนี่ย ส่วนปริมาณคุณดูข้าวโพดเอา <coughs> คุณดูข้าวโพดเอาว่ามัน เป็นแบบไหน นะ โตมามันอวบไหมถ้ามันไม่อวบแสดงว่าดินของคุณ ไม่มีธาตุอาหารไม่มีธาตุอาหารหรือ รองพื้นคุณไม่ถึงรองพื้นคุณผิดเบอร์นะครับ ตัวกลางเยอะนะ16 20 0อะไรเงี้ย20 20อ่ะ ฟอสฟอรัส 20% อ่ะ มันทำให้ข้าวโพดไม่โตนะครับ ถ้าใส่เยอะข้าวโพดไม่โตนะ ตัวกลางอะนะครับฟอสฟอรัสอ่ะยิ่งหยอดในนาในนาก็มีข้าวมีอะไรอยู่แล้วตอซังอยู่แล้วมันก็เป็นธาตุอาหารฟอสฟอรัส เรียบร้อยครับ ข้าวโพดไม่โตครับ นะ เนี่ยข้าวโพดเนี่ย45วันเนี่ย44 45วันคุณเห็นไหมครับ แล้วต้นทุนในการใส่ปุ๋ย นะครับ ไร่ประมาณ 1,500 2 ไร่เนี่ยหมดไปประมาณ 3,000 เงี้ย แต่คุณได้ดูคุณภาพครับ เมล็ดพันธุ์ก็หมดไปแค่ถุงเดียว นะค่าดึงน้ำใส่ยังไม่ถึง 2,000 เลย ค่าแป๊บค่าสายลงทุนไปเนี่ย2 ไร่เนี่ย นะครับ 10,000นะ เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ นะครับ ดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้คือรวมแป๊บรวมสายนะรวมหมดแล้วนะรวมค่าเกี่ยวค่าเข็นค่าโน้นค่านี้ นะครับค่าฉีดยาไม่ได้คิดนะเพราะว่าฉีดเอง คิดตามจริงครับ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำราดก็อยู่ประมาณ 3,000 4,000 ไม่ถึงนะครับ อยู่ที่ว่าคุณ อัดปุ๋ยอัดอะไรมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่คุณภาพดินครับ ต้นทุนในการทำข้าวโพดเนี่ยมันสูงนะ ถ้าเราทำไปแล้วแล้ว มันไม่ดีนะครับเราก็ไม่ต้องไปต่อ มันนึกเอาง่ายๆนะครับเวลา เรา ทำข้าวโพดนะครับ 30 วันเนี่ยมันต้องเพียงเอวนะครับ เอาตามตรงเลยนะ 30 วันมันต้องเพียงเอวนะครับ 40 วันเนี่ยมันต้องคอแล้วนะ 45 นี่คือท่วมหัวนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ถึงอัดฮอร์โมนครับ 3 วันที 3 วันที ตอนเนี้ยหนาวเป็นใบม่วง 3 วันทีครับ 3 วันที 4 วันนะครับ 5 วันนี่เริ่มเป็นไข้แล้ว <laughs> เอามันบ่อยๆครับข้าวโพดอ่ะไม่ให้มันยืดเลยคืบไปแล้ว มันจะไม่เป็นใบแดงนะครับ นะ ช่วงนี้กำลังเป็นกันเยอะ เดี๋ยวพาไปดูแปลงกระถินนะครับน้ำหนาวเป็นกันมันจะเป็นไหมนะครับ ฉีดฮอร์โมนแล้วมันเป็นไหมเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ